แต่พี่ไม้มาเนี่ยก็ตามแผนเลยนะแม่
เอ้า ไม้กลับมาแล้วเหรอลูกมามานั่งกินผลไม้กันก่อนกลับมาเหนื่อยๆอะลูกมามานั่งก่อนสิ
ไปนั่งก่อนนะคะพี่ไม้ นั่งเลยนะ
นี่น้องสาวของแกก็เตรียมผลไม้จานเนี้ยให้แกโดยเฉพาะเลยนะ
อืมอะไรกันแม่ ตองก็แค่เห็นว่าพี่ไม้เขาชอบกินผลไม้พวกนี้ตองก็เลยซื้อมาฝากเฉยๆไม่ได้อะไรขนาดนั้นซะหน่อย <laughs> พี่ไม้ ว่าแต่ กุญแจรถตองล่ะ
กุญแจอะไรตอง
เอ้าก็กุญแจรถที่พี่บอกว่าจะให้ตองไง
พี่ไปบอกตอนไหนว่าพี่จะให้รถกับตอง
เอ้า ก็พี่จะซื้อรถคันใหม่อยู่แล้วไม่ใช่หรอตามปกติแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมคันเก่าพี่ก็ต้องให้ตองสิ
ใช่ไหมแกจะซื้อรถคันใหม่แล้วคันเก่าแกก็ให้น้องมันไปเถอะ
แม่คะ แต่ว่ามายยังไม่เคยไปตกลงอะไรกับแม่กับตองเลยนะคะ
พี่ไม้พี่พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะถ้าจะไม่ให้ตั้งแต่แรกก็พูดมาสิ
ตอง รถคันนั้นเนี่ยพี่ยังต้องใช้อยู่นะ ถ้าพี่ให้ตองไปแล้วพี่จะเอารถที่ไหนใช้ ไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปทำงานล่ะ
พี่ไม้
ไม่ลูกแกเองก็เป็นพี่สะใภ้แกก็ควรที่จะเสียสละให้น้องหน่อยสิแกเองอ่ะก็คงไม่เห็นแก่ตัวแบบนั้นใช่ไหมฉันน่ะสัญญากับน้องแกไว้แล้วแกก็ให้มันไปเถอะคิดว่าฉันขอถ้าแกไม่ให้อ่ะแกก็คงไม่เห็นแก่หน้าของฉันนะ
แม่คะ รถคันนั้นเนี่ยพ่อแม่มายเขาซื้อให้ ราคาก็เกือบเกือบสองล้านเลยนะคะแม่ อีกอย่างมายเพิ่งใช้มาแค่สามปี มันยังไม่ทันเก่าเลยด้วยซ้ำ
แกจะเอายังไงสรุปว่าแกไม่ให้น้องใช่ไหมหรือว่าแกจะให้น้องซื้อต่อ สมองแกเนี่ยนะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองหรือไง
ใครกันแน่คะ ที่คิดแต่เรื่องเงินทองทอง แม่กับตองมากกว่าหรือเปล่าคะที่ในสมองมีแต่เรื่องเงินรถคันนี้เป็นรถที่พ่อแม่ของมายเขาให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานของมายกับพี่ทีม ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของมายว่ามายจะให้หรือไม่ให้ใครก็ได้ จริงๆตอนแรกเนี่ยมายก็ตั้งใจเอาไว้นะคะถ้าเกิดมายได้รถคันใหม่มาแล้ว มายก็จะให้ตองเนี่ยซื้อรถคันนี้ต่อในราคาห้าแสนบาท ซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดมากๆแต่ดูจากพฤติกรรมของแม่กับตองตอนนี้แล้วเนี่ย ห้าแสนคงให้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งล้าน ห้าแสนมันคงน้อยเกินไปจริงๆ
อะไรของแก ตอนแรกเราก็คุยกันไว้แล้ว ว่าจะให้รถน้องโดยไม่ต้องเสียตังค์ ตอนนี้จะมาบอกว่าคิดเงิน แกสมองกลับไปแล้วหรือไง แกจำคำพูดของแกไม่ได้เลยเหรอ
แม่คะ มายจำคำพูดของมายได้ดีค่ะ มายไม่เคยพูดนะคะว่ามายจะให้รถกับตองไปฟรีๆ มายว่าแม่น่าจะเข้าใจผิดไปเองมากกว่าค่ะ
พี่ไมค์กับอีกเรื่องแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้ ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมายุ่งกันอีกเลยนะ ขี้งกชะมัดเลย
ขี้งกเหรอตอง พี่เนี่ยนะ ขี้งก ตองลองคิดทบทวนดูดีๆดีกว่าว่าพี่ให้อะไรตองไปแล้วบ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ยตองอยากเปิดร้านทำเล็บอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง พี่ก็เอาเงินเก็บของพี่ให้ไป ทั้งนั้นที่เงินส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของพี่ที่พี่เก็บมาเองและเงินในส่วนนั้นเนี่ยมันก็เป็นทรัพย์สินของพี่กับพี่ทีมด้วย สุดท้ายตองกลับเอาเงินที่พี่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยไปเล่นพนันจนหมดเลยไม่ได้มีร้านทำเล็บอะไรให้พี่เห็นเลยสักนิดเดียว แค่นั้นยังไม่พอตองบอกว่าตองอยากหางานทำให้พี่ช่วยหางานให้ พอพี่หางานให้ตองทำได้ ตองไปทำงานได้ไม่กี่วันตองก็บอกว่าเหนื่อยงานหนักเกินไปต้องตื่นเช้าเกินไปทำไม่ไหวทำไม่ได้พี่ก็เสียหน้าหมด แล้วทุกวันนี้เนี่ย ตองมาบ้านพี่แต่ละครั้งก็เอาเสื้อผ้าพี่ไปใส่ตลอดเอาของของพี่ไปใช้ตลอดตองไม่เคยขออนุญาตพี่เลยสักครั้งนะ
ไม่ แกจะโกรธน้องแค่เรื่องเสื้อผ้าแค่นี้เหรอ
ใช่กับอีกแค่เสื้อผ้าไม่กี่ตัวทำเป็นห่วงไม่ได้
มั่นใจเหรอ ว่าแค่ไม่กี่ตัว
ไอตัวไหนดีอะแม่ สวยทุกตัวเลยอะ
ตอง ตัวนี้ก็สวยนะลูก
วิ
ตัวนี้ก็สวยเลยนะตอง
เดี๋ยวนี่แม่กับตองเข้ามาทำอะไรที่ห้องไม้อะคะ แล้วนี่ รื้อเสื้อผ้าไม้ออกมาทำไมคะ
ก็เสื้อผ้าพี่ไมค์มันสวยดีทุกตัวเลยอะตองก็ขอใส่หน่อยไม่ได้ยังไงล่ะ
ใช่ แค่เสื้อผ้าแค่ตัวเดียวอ่ะ แกจะห่วงทำไมนักหนา
แต่นี่มัน
ดูลูก ดูอีก ไปดูอีกเลยลูก เข้าไปดูในตู้
พี่ไม้ อันนี้อะไรอะ
อ๋อแบรนด์บำรุงของพี่น่ะแม่พี่เขาซื้อมาไว้ให้พี่บำรุง
โอ้
กินกินไปเถอะลูก พี่สะใภ้ของแกคนเดียวอ่ะ กินไม่หมดหรอก เดี๋ยวมันจะเสียของซะเปล่า
ค่ะแม่ตองชอบมากเลยเนี่ย
แม่คะ
นี่มาย แกมีหน้าที่ทำงานบ้าน แกก็ทำไปเถอะ เออ แล้วเดี๋ยวของพวกเนี้ย เห็นแกบอกว่าแกไม่ชอบกินไม่ใช่เหรอ งั้นฉันเอาของพวกนี้ให้น้องสาวแกไปละกัน ตอง รีบขอบคุณพี่แกสิ
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ไม้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพี่ตองก็เอาไปหมดแล้ว ครั้งนี้เนี่ยยังจะมาอยากขอรถไปฟรีๆอีกเหรอ คิดว่าเรื่องรถเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่นๆกันหรือไงฮะคิดว่าราคามันถูกมากเลยเหรอ เอาจริงๆนะถ้าเกิดถามว่าพี่ให้ตองได้ไหมเนี่ย พี่ตอบเลยว่าพี่ให้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดเงินตองเลยสักบาทก็ยังได้ แต่ดูการกระทำของตองที่ผ่านมาสิ ตองคิดว่าตองสมควรได้รับแล้วจริงๆเหรอ
พี่ไมค์นี่พี่จะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าฮะพี่พูดอย่างนี้กับตองได้ไงตองไปทำอะไรพี่นักหนาอย่าลืมนะว่าตองก็เป็นน้องสามีของพี่อะ
ใช่ ตองเป็นน้องสาวของสามีพี่ก็จริง แต่ตองไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้ตองไม่ใช่เจ้าชีวิตพี่ ที่พี่จะต้องมานั่งทำตามคำสั่งของตองตองไม่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้พี่ทำตามตองได้เลย ตั้งแต่ที่พี่แต่งงานกับพี่ชายของตอง ตองจ้องแต่จะเอาของพี่ไปฟรีๆโดยไม่คำนึงถึงสามัญสำนึกหรือมารยาทเลยสักนิดเดียว
เออตองไม่เอาแล้วก็ได้ คนอะไรเรื่องเยอะขี้งกวุ่นวายไปหมดทุกเรื่องเลยคอยดูนะเดี๋ยวจะไปบอกพี่ทีมให้เลิกไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยว ต่างหูที่ใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย ถอดคืนพี่มาด้วยเพิ่งไปหยิบมาวันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ แกเนี่ยนะ
แม่คะ ถ้าแม่ยังจะเอาแต่ตามใจตองแล้วก็จะทำตามตองบอกทุกอย่างเนี่ย แม่ออกไปอยู่กับตองข้างนอกเลยไหมคะ ไปอยู่กันสองคนให้สบายใจเลยหมายไม่ติดนะคะ ของฟรีที่ได้มาโดยไม่สมควรสุดท้ายต้องจ่ายคืนด้วยสิ่งที่มีค่ากว่าเสมอ